ในขณะที่ในมาเลเซียนะครับเกิดการจะเกิดการ impeachment หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีนะครับปรากฏว่านายกรัฐมนตรีของมาเลเซียที่ได้รับการสนับสนุนจากพระราชาธิบดีที่ห้านะครับก็มีเสียงไม่เพียงพอที่จะเข้าสู่กระบวนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ประกอบกับจากการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในมาเลเซียไม่ประสบความสำเร็จนะครับเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมากการเมืองก็เกิดความวุ่นวาย นะครับคนที่อยู่เบื้องหลังครั้งนี้ก็เป็นมหาเทโมฮัมหมัดในการเขย่าเก้าอี้นะครับหลังจากที่มหาเทโมฮัมหมัดลาออกต้องการที่ให้คนของตัวเองตามข้อตกลงขึ้นมาแต่ปรากฏว่าเจ้านี้ขึ้นมาเสียบนะอยู่ได้ไม่นานสิบเจ็ดเดือน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทางการเมือง วันนี้มีประเด็นน่าสนใจทั้งนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียลาออกแล้วก็รัฐบาลของกลุ่มคาบูตอนนี้ นะครับหลบหนี ออกจากประเทศหลังจากพ่ายแพ้กลุ่มตาลิบันจีนก็ทำการรับรองกลุ่มตาลิบันเป็นรัฐบาลใหม่เป็นที่เรียบร้อย เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์นะครับสตาร์ท พบศพไม่หยุดฮะก็ปรากฏว่าตายพุ่งกว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด รายหลังจากแผ่นดินไหว เขย่าที่เฮติบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย ยอดผู้เสียชีวิตนะครับเหตุรุนแรงนะครับ ใน เฮติเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะฮะในวันอาทิตย์ ทีมช่วยเหลือดิ้นรนค้นหาผู้รอดชีวิตถูกฝังในซากปรักหักพัง ส่วนโรงพยาบาลต่างๆต้องรับมือผู้ได้รับบาดเจ็บหลายพันคนทว่าอีกด้านหนึ่ง <coughs> ดูเหมือน ภัยพิบัติธรรมชาติยังไม่ยอมรามือนะครับพายุลูกใหม่และเป็นลูกใหญ่ลูกหนึ่งกำลังถาโถมเข้าสู่ประเทศในแถบคาริบเบียนแห่งนี้ฮะซึ่งที่ผ่านมาก็แผ่นไหว เจ็ดจุดสอง เมกะจูดเลยทีเดียวภัยธรรมชาติภัยการเมืองมาตามเวลาเป๊ะเลย ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญเศร้าใจนะครับคาดผู้ติดเชื้อในสหรัฐอเมริกาอาจจะมีการแตะ สองแสน รายในเร็ววันนี้ อาจจะเป็นเคสผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่กว่า สองแสน รายต่อวันเนื่องจากการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของสายพันธุ์เดลต้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบรรดาบุคคลที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จากการคาดหมายของ ผู้อำนวยการสถาบันสาธารณสุขแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา นะครับเขาบอกว่าผมจะแปลกใจหากเราไม่ก้าวข้ามเคสนะครับติดเชื้อ สองแสน รายต่อวันในสองสัปดาห์ข้างหน้าและมันน่าเศร้าใจเพราะเราไม่คิดว่าจะไปอยู่ในจุดดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง นะครับนายแพทย์ฟรานซิส คอลลินนะผู้อำนวยการสถาบันสาธารณสุขแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาได้ให้สัมภาษณ์กับ Fox News แบบนี้ ในขณะที่เกิดเหตุ รุนแรงทั้งฝ่ายหนุนและก็ฝ่ายต่อต้าน นะครับบังคับการฉีดวัคซีนมีการตะลุมบอลในสหรัฐอเมริกาแทงเจ็บนะฮะ ปรากฏว่าไปหนึ่งราย ชายคนหนึ่งถูกแทงได้รับบาดเจ็บณที่ชุมนุมต่อต้านบังคับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในลอสแองเจลิสหลังจากที่เกิดการปะทะใช้ความรุนแรงระหว่างผู้เดินขบวนประท้วงฝ่ายผู้ประท้วงเห็นต่างจากการเปิดเผยของตำรวจและสื่อมวลชนท้องถิ่น ประชาชนหลายร้อยคนที่มีการรวมตัวกันบริเวณดานลานด้านหญ้านะครับทางใต้ของสารกลางเมืองลอสแองเจลิสตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น สำหรับการประท้วงนี้ใช้ชื่อว่าเดินขบวนเพื่อเสรีภาพในการเลือกที่ทางฝ่ายผู้จัดระบุว่าเป็นการประท้วงต่อต้านนะครับเผด็จการทางการแพทย์บังคับให้มีการฉีด พาสปอร์ตวัคซีนสำนักข่าว เอ็น บี ซี รายงานแบบนี้ฮะเนี่ยประชาธิปไตยจนเกินบอดีตีกันเองแล้ว นะครับ ในขณะที่นายพลนะครับของสหรัฐอเมริกาก็มีการเตือนกลุ่มก่อการร้ายอาจจะฟื้นคืนชีพเร็วๆนี้หลังจากกลุ่มตาลิบันเข้าทำการยึดครองอัฟกานิสถานเป็นที่เรียบร้อย นะครับพลเอกมาร์คมิลลีนะครับประธานเสนาธิการของสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าหวนคืนสู่อำนาจของกลุ่มตาลิบันอาจทำให้กลุ่มก่อการร้ายที่ใช้ดินแดนของอัฟกานิสถานเป็นแหล่งซ่องสุมกำลังและฟื้นตัวกลับมา เป็นภัยคุกคามที่คาดการกันไว้ นะครับเว็บไซต์ของสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ เอ ซอก นะครับรายงานว่าคำเตือนดังกล่าวมีระหว่างที่มิลลี่เสนอรายงานเกี่ยวกับวิกฤตในอัฟกานิสถานต่อเจ้าที่ระดับสูงของประธานาธิบดีโจไบเดน และสภาคองเกรสจากสองพรรคการเมืองนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เขาวิตกเนี่ยหลังจากที่สหรัฐอเมริกานำกองกำลัง บุกเข้าไปในอัฟกานิสถานนะครับและก็ต่อต้านประชาชนในอัฟกานิสถานซึ่งแบ่งเป็นสองฝ่ายแบ่งแบ่งเป็นส่วนของรัฐบาลและ กลุ่มตาลิบันก็ไปแบ่งแยกประเทศเขาก่อนนะก็กลัวเขาเอาคืนนะว่าง่ายๆตอนนี้กำลังพ่ายแพ้สงครามในขณะที่แคนาดาก็ประกาศเลือกตั้งก่อนกำหนดลุ้นอานิสงส์ ฉีดวัคซีนนะครับคว้าเสียงข้างมาก นายกรัฐมนตรี จัสตินทรูโดแห่งแคนาดานะครับจะจัดให้มีการเลือกตั้งก่อนกำหนดในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้โดยให้เหตุผลว่าประชาชน อนุมัติรับรองแผนของรัฐบาลในการฟื้นฟูประเทศจากโควิด สิบเก้า จัสตินทรูโดนะครับวัย สี่สิบเก้า ปีคาดหวังว่าอัตราการฉีดวัคซีนที่สูงมาก รวมถึงสภาวะเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัวจะช่วยดึงคะแนนเสียงจากประชาชนให้มอบความหวังและความไว้วางใจต่อไปโดยมีคะแนนล่าสุดพบว่าเวลานี้ชาวแคนาดาฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับราว เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรับวัคซีนครบสองเข็มไปแล้วนะครับทรูโดย้ำว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงสำคัญมาก สำหรับแคนาดานะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในแคนาดาอีกประเทศหนึ่งในขณะที่กรุงคาบูก็แตกเป็นที่เรียบร้อย นะครับกลุ่มตาลิบันเข้าทำการยึดครองพื้นที่ นะครับในขณะที่ประธานาธิบดีนั้นก็หลบหนีออกจากพื้นที่ดังกล่าว นักรบกลุ่มตาลิบันเข้าสู่กรุงคาบูนะครับและประธานาธิบดี อัลลาฟกานีเดินทางออกจากอัฟกานิสถานนะครับอ้างต้องหลีกเลี่ยงเหตุนองเลือดนะครับส่งผลให้นักรบ อิสลามิสต์นะใกล้ควบคุมประเทศแห่งนี้โดยสมบูรณ์หลังจากที่สหรัฐอเมริกายกพลบุก โค่นอำนาจเมื่อสองทศวรรษก่อน ท่ามกลางการมืดมิดเข้าปกคลุมสถานีโทรทัศน์วันทีวีรายงานว่าเสียงระเบิดหลายต่อหลายนัดดังต่อเนื่องในกรุงคาบูนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ในวัน เดียวกันนะบรรยากาศส่วนใหญ่เป็นไปอย่างสงบนอกจากนี้มีเสียงปืนดังขึ้นในสนามบินจุดที่ ผู้แทนทูตต่างชาติและเจ้าที่อัฟกานิสถานบางส่วนกำลังหาทางหลบหนี ออกนอกประเทศ ในขณะที่กลุ่มตาลิบันกล้าวนะสงครามอัฟกันตอนนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วร้องขอ ประสานความสัมพันธ์สันติภาพกับนานาชาติ โฆษกนะครับสำนักงานการเมืองของกลุ่มตาลิบันประกาศว่าสงครามในอัฟกานิสถาน ยุติลงเรียบร้อยแล้วและเรียกร้องให้มีความสัมพันธ์นะครับ สันติภาพกับประชาคมนานาชาติหลังจากที่สามารถบุกเข้ายึดกรุงคาบูจนประธานาธิบดี อัชราฟกานีต้องหลบหนีออกนอกประเทศ โฆษกของกลุ่มตาลิบันได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์อัลจาซีเราะห์ระบุว่าตาลิบันไม่ต้องการให้ ใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวแบบรูปแบบการปกครองแบบตั้งรัฐบาลมีจะมีความชัดเจนในเร็วๆนี้นะครับตอนนี้ก็จีนก็ทำการรับรองกลุ่มตาลิบันเป็นรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อย นะครับในขณะที่เหตุการณ์ที่กรุงคาบูเหมือนไส้ง่อนแตกภาพหดหู่ผู้คนแย่งขึ้นเที่ยวบินสุดท้ายหนีตายออกจากอัฟกานิสถาน นะครับสื่อต่างๆมีการเผยแพร่ภาพสะเทือนใจ นาทีผู้คน นับพันเบียดเสียดกรูกันไปยังรันเวย์ของสนามบินในกรุงคาบูในความพยายามแย่งขึ้นเครื่องบินเที่ยวท้ายๆที่ออกจากอัฟกานิสถานนะครับหลังนักรบตาลิบันรุกเข้าสู่เมืองหลวงใกล้ควบคุมอย่างสมบูรณ์ตอนนี้ก็ยึดได้เป็นที่เรียบร้อย นะครับสถานการณ์ความสับสนอลหม่านเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่สมาชิกกลุ่มตาลิบันนะครับประกาศชัยชนะสงครามในอัฟกานิสถาน นะครับควบคุมสถานการณ์ได้สำเร็จนะครับประธานาธิบดีก็หลบหนีออกนอกประเทศ กานีก็อ้างว่าการตัดสินใจหลบหนีออกนอกประเทศเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการนองเลือดนั่นก็เป็นอีกปรากฏการณ์ซึ่งพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่อง นะครับในขณะที่ตอนนี้ก็มีการผวาเลี่ยงน่านฟ้าของอัฟกานิสถานหลังกลุ่มตาลิบันยึดกรุงคาบูได้เป็นที่เรียบร้อย สายการบินขนาดใหญ่ทั่วโลกนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนเส้นทางเพื่อหลีกเลี่ยงน่านฟ้าของอัฟกานิสถานนะครับหลังจากที่กลุ่มติดอาวุธตาลิบันเข้าทำการยึดครองเมืองหลวงทำเนียบประธานาธิบดีไว้ได้นะครับขณะที่รัฐบาลตะวันตกยังคงเร่งอพยพพลเมืองของตนเองออกจากอัฟกานิสถานสายการบินหลักๆเช่น United Airlines นะครับ British Airways นะครับแล้วก็ Virgin Atlantic ประกาศยืนยันแล้วจะไม่มีการบินผ่านน่านน้ำของอัฟกานิสถานโดยโฆษกของ United ระบุว่าการปรับเปลี่ยนเส้นทางครั้งนี้ ส่งผลกระทบต่อเที่ยวบินของสหรัฐไปยังอินเดียด้วยนะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะครับเข้าเฝ้าลาออกทั้งคณะ แต่ยังรั้งรักษาการหุ้นค่าเงินริงกิตตอนนี้ตกต่ำอย่างต่อเนื่อง นายกรัฐมนตรีมูยดินยสินนะครับพร้อมด้วยคณะ รัฐมนตรีเข้าเฝ้ากราบบังคมทูลลาออกต่อสมเด็จพระราชาธิบดีปิดฉากการบริหารนะครับประเทศด้วยระยะเวลาเพียง สิบเจ็ด เดือนเท่านั้น หลังเผชิญแรงกดดันรอบด้านทั้งปัญหาการเมืองและสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับการร่วงอำนาจของ มุนยิดดินเกิดขึ้นหลังจากที่บรรดาฝ่ายพันธมิตรถอนตัวสนับสนุนซึ่งทำให้เขากลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่ ตำแหน่งสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ของมาเลเซีย นะครับหลังจากการประชุม คณะรัฐมนตรีสุดท้ายสิ้นสุดลงนะครับมูยดินวัย เจ็ดสิบสี่ ปีได้เดินทางไปสำนักพระราชวังเพื่อกราบบังคมทูลลาออก ต่อสมเด็จพระราชาธิบดี นะครับไครีจามาดุนดินนะครับรัฐมนตรี กระทรวงวิทยาศาสตร์มาเลเซียแถลงผ่านอินสตาแกรมว่าคณะรัฐมนตรีได้ลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนโมฮาหมัดนะครับดิชวาส ยูซอฟ นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันกับ เอ เอฟ พี ว่าได้ทูลลาออกนะครับถวายหนังสือ นะครับลาออกจากตำแหน่งกับพระราชาธิบดีซึ่งทรงรับไว้เป็นที่เรียบร้อย นะครับสาเหตุที่ลาออกก็มูจดินเผชิญกับแรงกดดันเมื่อสสบางคนในพรรค มาเลแห่งชาติหรืออัมโนนะครับเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดของรัฐบาลผสมของเขาประกาศถอนการสนับสนุนขณะที่มูยัดดินอ้างว่าความวุ่นวายทางการเมืองนี้เกิดขึ้นจากตนปฏิเสธ ข้อเรียกร้องของคนบางกลุ่มซึ่งรวมถึงขอให้ใช้อำนาจช่วยเหลือนักการเมืองที่โดนข้อหาทุจริตคอร์รัปชัน ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นการเปลี่ยนแปลงในมาเลเซีย เราคงเห็นการเปลี่ยนแปลงในอัฟกานิสถานและเรากำลังจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในแคนาดา นะครับสถานการณ์ตอนนี้การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นทั้งแบบสงบสุขและแบบเกิดความจลาจลก่อความวุ่นวาย ในนั้นก็รวมถึงประเทศไทยด้วย ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับถ้าเราดูสถานการณ์ทางการเมืองแล้วนะครับแล้วนำหลักทฤษฎีทางการเมืองมาวางตามหลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง นะครับเราจะเห็นว่าหากใช้หลักสถิตินะครับที่เริ่มต้นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม วันที่ สอง สิงหา วันที่ สิบเอ็ด สิงหา วันที่ สิบหก สิงหา และ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม เราจะเห็นว่าภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากรวมทั้งการ คนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ย จะเกิดขึ้น นะครับตอนนี้เกิดขึ้นสามประเทศแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย นะครับไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถานและกำลังจะเกิดขึ้นในแคนาดานะครับและที่กำลังวุ่นวายตอนนี้คือประเทศไทย นะครับก็กำลังมีแนวโน้มที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใกล้เข้ามาทุกที นะครับสถานการณ์ต้องดูว่าใครสามารถควบคุมสถานการณ์ได้การเปลี่ยนแปลงแบบสงบเกิดขึ้นสองประเทศนะครับก็คือแคนาดาให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่นะไม่เกิดความรุนแรงแต่อย่างใดเพราะว่าเขาถือว่าได้เปรียบ นะครับจัสตินทรูโดก็ถือว่าเขาได้เปรียบในการที่จะช่วยเหลือประชาชนเพราะมีคนฉีดวัคซีนแล้วถึงร้อยละเก้า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเขามั่นใจว่าชนะเขาจึงจัดให้มีการเลือกตั้งก่อนเวลาในยามที่ตัวเองได้เปรียบ ในขณะที่ในมาเลเซีย นะครับเกิดการจะเกิดการ impeachment หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีนะครับปรากฏว่านายกรัฐมนตรีของมาเลเซียที่ได้รับการสนับสนุนจากพระราชาธิบดีที่ห้า นะครับก็มีเสียงไม่เพียงพอที่จะเข้าสู่กระบวนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ประกอบกับจากการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในมาเลเซียไม่ประสบความสำเร็จ นะครับเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมากการเมืองก็เกิดความวุ่นวาย นะครับคนที่อยู่เบื้องหลังครั้งนี้ก็เป็นมหาเทโมฮัมหมัดในการเขย่าเก้าอี้นะครับหลังจากที่มหาเทโมฮัมหมัดลาออก ต้องการที่ให้คนของตัวเองตามข้อตกลงขึ้นมาแต่ปรากฏว่าเจ้านี้ขึ้นมาเสียบนะอยู่ได้ไม่นาน สิบเจ็ด เดือนก็โดนเขย่าจนต้องพ้นออกจากตำแหน่งในที่สุด นะครับสถานการณ์ทางการเมืองจะเป็นอย่างไรถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยประเทศไทยกำลังเกิดความวุ่นวายมีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องในเชิงสถิติ นะครับสถานการณ์จะหนักขึ้นหลังจากที่ <coughs> วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมจะหนักกว่านี้ นะครับหนักกว่าเดิมรวมเท่าไหร่ห้าเท่าทั้งภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมและเรียนหุ้นส่วนนะครับ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันทั่วโลกนะครับจะไปลงที่ประเทศไหนแค่นั้นเองแต่ประเทศไทยมาครบ เกมสุดท้ายที่กำลังจะต้องเกิดในประเทศไทยคือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภัยธรรมชาติเราโดนละเชียงใหม่เชียงรายนะภัยการเมืองตอนนี้ก็คงเห็นเกิดการจลาจลการก่อการร้ายเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น การบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคงเห็นว่าโควิด สิบเก้า ติดเชื้อมากกว่า สองแสนสองหมื่น รายต่อวัน ตายหลายร้อยรายต่อวัน นะครับการคนที่มีชื่อเสียงเสียชีวิตก็คงเห็นคนดังเสียชีวิตล่าสุดก็ เป็นภรรยาของพลเอกชาติชายชุนวันนะครับก็เสียชีวิตอีกรายหนึ่งนะครับด้วยวัยร้อยสองปีนะครับซึ่งอายุค่อนข้างจะมาก แล้วก็มีอีกหลายท่านเสียชีวิตกันแบบต่อเนื่องคนดังเสียชีวิตกันอย่างต่อเนื่องเลยในประเทศไทยจะสถานการณ์จะเป็นยังไงฮะทั้งห้าประการเนี่ยมีโอกาสจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยสูง นะครับแต่อย่างไรก็ตามอยู่ที่การวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าพลเอกประยุทธ์แม่นยำในยุทธศาสตร์ก็ยังคงจะอยู่กับรัฐบาลนี้ต่อไปแต่หากไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์ยังคงสับสนมุ่งหน้าไปเล่นเรื่องของม็อบต่อไปนะครับสิ่งที่ตามมาก็จะเกิดความรุนแรงและสุดท้ายก็ต้องพ้นจากตำแหน่งในที่สุดไม่ต่างจากพลเอกสุจินดาคราประยูรนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่ง คอร์รัปชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายทา หนทางแห่งคอร์รัปชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา